พี่น้องจ้า วราพรมาป่านี่ เจอเซอร์ไพรส์พี่น้อง ไม่คิดว่าจะเห็นนั่น เห็ดแต่ เห็ดแต่ดำพี่น้อง โอ้ยเห็นนี่ เห็นว่าจ้ะดำๆอยู่หั่นน่ะ อะนะบัดนี้ พอก้มลงไปเบิ่งอันนั้นว่าสิก้าวขา มันอยู่ข้างขาวราพรพี่น้อง เห็นบ่ <laughs> นี่จ้ะ อันนะดอกนี่งามเลยจ้ะ พี่น้องจ้ะ <laughs> ยืนอยู่ยืนอยู่ เอ้ยมีหลายดอกอยู่จ้ะพี่น้อง นี่ นี่ดอกหนึง นี่ดอกหนึงดำๆเวลาพ่นเห็นอยู่ เออนะ ย่างไปย่างมา อยากรู้คือกันว่ามันมีบ่ ตายเดี๋ยวจะเก็บให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ เออ ถึงว่าอั่น เออนะมีดอกน้อยๆอยู่ ถึงว่ามีฝรั่งนั่น ผัวเมียเพิ่นเพิ่นมาหาเก็บเห็ดพี่น้อง สงสัยเพิ่นสิหาเห็ดอันนี้ อีอีอีอ้าย ฮ่า ดีใจสุดๆนะ อ้าย ไม่คิดไม่ฝันนะเนี่ย นี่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 มันอยู่ไกลใต้ ตรงรองเท้าแล้ว ถอยกัน ดอกบักงามเลยค่ะ โอ้บาดนี่นะบาดนี้ คอยรู้จากหมองมันแล้วพี่น้องเอ้ย มอง มองเห็ดแต่ดำออก อือนั่นเอาไปกองไว้ทั้งกัน งาม อันนี้ดอกงามพี่น้อง งามก่อน ที่เวลาพ่อนไปเก็บอันเขียววังหัน นี่จ้ะ โอ้ย น้องจ๋า โอ้ ไม่คิดเลยนะเนี่ย ใกล้จะถึงคริสต์มาสแล้วค่ะยังมีให้เห็นอีกนะคะ เนี่ย เนี่ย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 มานี่ เขามาเอาดอกยังไง ก็เห็นอีหยังดำๆเนาะ ว่าแม่นๆบ่ว่าสันบ่า โอ้ย มันบ่แม่นสิไปใส่แล้วบัดนี้ คนรู้จักมันแหม่ ป้าดโถดอกงาม งามก็เทียบว่างัน อัน โอ้ได้หลายดอกพี่น้องจ๋า ได้หลายดอกป้า ดีใจจังเลย นี่นี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่จ๊ะ มันกำลังขึ้นมา โอ้ยขาบักใหญ่บักอวบเลยพี่น้อง เอาอีกแล้ว วราพรเจอของดีอีกแล้วค่ะ บ้านนี้ มาได้ยามเก็บ มาอีกเด้อตัวนี้บ่เอามันเปื่อยแล้ว หายได้แล้วได้แล้วได้หลายดอกอยู่พี่น้อง ใส่เบิ้งร่วมกัน เดี๋ยวสิลอกหาเบิ่งอีกสิหาเบิ่งอีกสิหาเบิ่งอีก มีหวังไม่บ่คิดว่า บ่คิดว่าสิมาพอที่ทางนี้ เห็นป่ะจ๊ะ ยดีใจสุดๆเลยค่ะ พี่น้องจ้าเห็ดแต่ดำอีกแล้วพ้อเห็ดแต่ดำอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ให้ตะกร้าจ้ะ กอนี้ก็สวยจ้ะพี่น้องจ้ะ งามมากเลยค่ะ อุ้ย ดอกนี้ยิ่งสวยเลยค่ะ พี่น้อง ขาใหญ่ๆอวบๆอีกแล้ว ใหญ่มาก
วราพรพาเลาะสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า ที่แรกวราพรก็บอกพี่น้องไปแล้วเนาะว่าปิดคลิปเก็บเห็ดเป็นคลิปสุดท้ายแล้วพี่น้องจ้า แต่บังเอิญวราพรไปเจอเห็ดแต่ดำก็เลยอยากเอามาให้พี่น้องเบิ่ง ตอนที่วราพรถือตะกร้ากลับมาหา กลับมาไว้รถแล้ว ที่นี่ก็เลยย่างข้ามถนนไป ว่าจะไปเดินหาเห็ดดำขาเหลืองเบิ่ง แต่บังเอิญไปเจอเห็ดแต่ดำจ้ะพี่น้องจ้า ก็เลยไปไปได้พิกัดใหม่เก็บเห็ดแต่ดำของสำหรับปีหน้าเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละจ้ะเลยอยากให้พี่น้องได้เบิ่งนำจ้ะพี่น้องจ้าก็คือแบบว่าดีใจสุดๆที่ได้พิกัดใหม่จ้ะพี่น้อง นั่นแหละจ้ะ ที่นี่ก็ฝากขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปวิดีโอนี้ ถ้าผู้ใดชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้วราพรด้วยเด้อจ้า แล้วก็กดกระดิ่งไว้มันจะได้แจ้งเตือน จะจะได้แจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆของวราพรเนาะจ้าพี่น้องจ้าอย่าลืมดูแลสุขภาพกันสุผู้สุคนเด้อจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ส่วนคลิปเก็บเห็ดนั่นก็คงจะเป็นปีหน้าเนาะพี่น้องเนาะเนาะเอาไว้แค่นี้จ้าพี่น้องจ้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัย มีสุขภาพร่างกายที่ดีเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สองตะกร้าสุดท้ายของปีจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ได้ตั้งสี่อย่าง ได้เห็ดแตดำ เห็ดตีนแกะ แล้วก็เห็ดปะการังจ้ะพี่น้อง นั่นแหละจ้ะ เจอกันใหม่ปีหน้านะคะ สวัสดีค่ะ